กราบสำบายดี FC ทุกท่านที่ฮักแพง กราบสบายดี FC ทางลาว ทางไทย แล้วก็อยู่ต่างประเทศอยู่ซุหม่องซุบ่อน หลังจากที่ป้าเม้าไปทำคลิปอะไรเนาะ เพิ่นปลูกผัก แล้วก็หลานน้อยสิไปโรงเรียน แล้วก็มาต่อคลิปป้าเม้าทำงานเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าหยิบซิ่นยามเช้าๆ เนาะ มื้อนี้ก็อากาศหนาวหนาวพี่น้อง อากาศหนาวหลายเนาะ หนาว 2 วันแล้ว ก็ยินดีต้อนรับทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมเด้อ ที่เป็นแฮงเชียร์แฮงใจมาตลอดเนาะ ให้กำลังใจตลอดมา ขอขอบพระคุณนำทุกท่านเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องสาว แพงเนาะ แล้วก็ติดตามป้าเม้า ติดตามสาว แพง ว่าพวกเฮาเฮ็ดหยังแน่เนาะ แต่ละมื้อละวันแต่ละคลิป ก็ขอบคุณเนาะ ทุกๆ ท่านเด้อ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชม มีแต่ความดีความงามเนาะ ขอให้ความดีความงามที่สะสมมา จงอุปถัมภ์ค้ำชูเนาะ ผู้อุปถัมภ์ค้ำชูช่องสาว แพงก็ขอให้มีแต่ความโชคดีเนาะ ป้าเม้า คลิปนี้จะนำเสนอ ป้าเม้าจะหยิบซิ่น ตอนนี้ก็ฮอดขั้นตอนจะเข้าหัวซิ่นเนาะพี่น้อง ก็เบิ่งไปผสมผสานกันเนาะ แต่ละคลิป เล็กๆ น้อยๆ แต่ละมื้อละวันก็บ่ได้อยู่ล้าดอกพี่น้องเอ้ย เฮาก็เฮ็ดเวียกหมุนเวียนสลับผลัดเปลี่ยนกันไปเนาะ เกี่ยวข้าวยามนากะเนาะ ยามแล้งกะหยิบผ้า ถ้ามีลูกค้ามาหยิบกะพอได้หยิบเนาะพี่น้องเนาะ เป็นรายได้เสริมเล็กๆ น้อยๆ พอได้มีเงินเนาะ พอได้มีเงินซื้อจุนเจือครอบครัวเนาะ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปจังนั้น ไปประมาณนั้นแหละพี่น้อง เว้ากะติดขัดเนาะ โอ้ย มันหนาว ก็จักมื้อป้าเม้ากะสิพาไปเบิ่งทางครอบครัวอาจารย์ขีดนำเนาะ ให้สลับผลัดเปลี่ยนกัน จะไปถามข่าวถามคราวเนาะ น้องติวเนาะ ว่าเป็นจังได๋ อาการไปหาหมออีสังเนาะ ดีขึ้นละบ่ เดี๋ยวป้าเม้าได้เวลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ป้าเม้าสิพาไปเบิ่งไปชม ไปถามข่าว แล้วกะสิสลับผลัดเปลี่ยนกันไปเนาะ แล้วก็มีครอบครัวสาวพรทิพย์ สิกะเกียมเวียกงานอยู่ตอนนี้เนาะ กะสาธุขอภาวนาเนาะให้มีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือเพิ่นแน่เนาะ ผู้หาผู้ซิบคิดไว้ว่า ได้หินได้ทรายได้หยังที่ว่าสิประกอบเข้ากันนะพี่น้องก็เป็นการดีเนาะ อยากจะช่วยเพิ่นอีต้นเพิ่นพี่น้องอีต้นเพิ่น อันนี้เบิ่งป้าเมาเฮ็ด เวียกแล้วก็ฟังป้าเมาเว้าไปนำเนาะ อีต้นเพิ่นพ่อแม่กะเฒ่า ลูกกันยังน้อย คันเว้าไปเรื่องสาวพรทิพย์ละกะ สาวใจพี่น้องรู้ต้นเพิ่น ป้าเมาก็รู้ต้นเจ้าของแน่กับปะนี่ แต่ว่า ป้าเมาคนเดียวเนาะกะสิเฮากะสิบ่ได้ มีภาระหลายคือเพิ่นหั้นนะพี่น้องเนาะ เพิ่นน่ะภาระหลายต้องมาเลี้ยงลูกเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ทำหน้าที่ของแม่ ทำหน้าที่เป็นลูกที่ดีเลี้ยงแม่เลี้ยงพ่อ โอ้ยหลายอันหลายแนวพี่น้อง สาวพรทิพย์เนาะอันนี้ป้าเมาได้กล่าวถึงสาวพรทิพย์ เพิ่นก็ ไปอยู่ น้ำพ่อน้ำแม่ก็สิใกล้ใกล้กว่าเก่านะพี่น้อง เอาก็สิบามือไปเนาะ บามือไปหาเพิ่นไปทำคลิปนะพี่น้อง นี่กะ สิตัดเข้าหัวสิเนาะ สิ่งใดที่เฮ็ดบ่เหมาะสมหรือว่า ดีหรือบ่ดีจังใดกะ ให้คำแนะนำมาในเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์มาบอกป้าเมาในเด้อ ป้าเมากับประสบการณ์บ่หลายเนาะความรู้กะ เฮาบ่ได้เรียนสูงหั้นนะพี่น้องบางเทื่อเว้า กะสิบ่ถูกตามหลักการแบบสินะ เฮาเว้ากันเนาะ กะคอมเมนต์มาแน่ ป้าเมาก็เชื่อว่าคนที่เข้ามาเบิ่งนะ ก็สิมีทุกชั้นทุกระดับเนาะทั้งผู้เรียนสูง ทั้งผู้เรียนบ่สูงก็มีหลายแบบเนาะพี่น้อง ก็คิดว่าจังซั่นนะ ผู้มีประสบการณ์หลาย ก็ขอความรู้แหน่เด้อพี่น้องเด้อขอความรู้แหน่คอมเมนต์ก็มาบอกแหน่เด้อ ป้าเมาก็สิ ได้ปรับปรุงพัฒนาไปนำเนาะเพิ่นผู้เรียนสูงเพิ่นผู้ มีประสบการณ์หลาย ป้าเมาก็อยู่บ้านนอกคอกนาก็สิประมาณนี่แหละพี่น้องเอ้ย ประมาณนี่แหละก็สิทำดีที่สุดนั่นแหละเนาะป้าเมาก็สิทำดีที่สุดสิพยายาม หาเวลาไปเก็บภาพ ตอนนี้เฮาก็ จุดประสงค์เป้าหมายนะอยู่เพื่อนสาวพรทิพย์เนาะอยากจะสวยสาวพรทิพย์ แล้วก็มีเป้าหมองเฮาสิวนเวียนนี่ก็ เบิ่งทั่วๆนี่ก็มีครอบครัวอะไรเนาะเบิ่งกันพี่น้องนะพี่น้องก็สิเบิ่งตามพี่น้องเฮานี่แหละครอบครัวบ่ แพงบ่จังซี่เนาะปลูกผักปลูกหญ้า เป็นครอบครัวที่ว่าน่าฮักน่าฮักสู่ชีวิตเนาะ ก็สาว แพงบ่เมาไปสิ ก็สู้ชีวิตคือกันพี่น้องสู้มาตั้งแต่น้อยๆพุ่นแหละเนาะคือป้าเมานี่ก็สู้มาตลอด ก็ถือว่าดีพี่น้องดีเนาะเฮาสู้มาก็ดี ก็อยากให้คนที่ว่ายังบ่ทัน หลุดพ้นก็สู้ๆต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ป้าเมาก็ บ่มั่งบ่มีดอกพี่น้องแต่ว่าเฮาก็พอได้กินเนาะพอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเนาะบ่ถึงว่าขาดแคลนเนาะ เฮาก็มีข้าวกินมีเฮือนนอนก็มีที่ทำกินก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีแต่เหลือแต่ว่าเฮาต้องบุกบืนสร้างสาพัฒนาต่อไปหั้นนะ เนาะ วันนี้ป้าเมาก็จะเข้าหัวสินเนาะพี่น้องเนาะเข้าหัวสิน บัดนี้ป้าเมาก็สิเข้าหัวสินเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ ฟังป้าเมาบรรยายไปนำแล้วก็เบิ่งป้าเมาเฮ็ดเวียกไปนำเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเวียกไปด้วย คุยไปด้วย แต่ถ้า คลิปที่ว่า ป้าเมา ไปเกี่ยวข้าว กับอันหน้าบ่ แพงเนาะกับหลายๆคนค่ะ พากันเต้น เพื่อว่าให้มีคลิปบันเทิงแหน่ กะผู้ใดอยากจะเบิ่งจะชมกะคอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์มาได้เฮากะสิ คอยจัดๆไปเนาะพี่น้องเนาะ ผสมผสานกันไป อันนี้คือ ให้เบิ่ง ชีวิตจริงพี่น้องชีวิตจริงตัว ชีวิตจริงอันประจำวันของเฮาเลยเนาะที่เฮ็ดคลิปให้เบิ่งทุกมื้อทุกวันหั้นนะ ป้าเม้าก็สิพยายามแบ่งเวลาไปทำคลิปแน่แล้วก็มาหยิบผ้าแน่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า ป้าเม้าหับงานไว้แล้วมันค้างคาไว้ ป้าเม้าก็เว้ากับลูกค้าว่า เกี่ยวข้าวแล้วจังสิหยิบให้จังซั่นนะ มันเป็นวิถีชีวิตประจำ หมู่บ้านของเฮาต้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหั้นนะพี่น้องก็โอเคเนาะคุยกันบัดนี้เฮาแล้วข้าวแล้วเฮาก็ต้อง เคลียร์ให้เพิ่นหั้นนะพี่น้อง ซิ่นไหมอันที่ป้าเม้าหยิบอยู่นี่ ขอเว้าในจักหน่อย เป็นซิ่นไหมโรงงานพี่น้องมันก็สิบ่แม่นซิ่นต่ำเองนะบ่แม่นซิ่นทอมือ เป็นซิ่นไหมอันโรงงานเพิ่นตำ แต่ไหมมันก็ สิเป็น ราคาถูกพี่น้องป้าเม้าก็สิหยิบยากแน่ หยิบแล้วก็โปดโป้ออกมานำโอ้โหยังว่า โอ้ย หยิบแล้วก็โอ้ว่าไงโอ้ย น่าจะเป็น ไม้หยัง เพิ่นเอิ้นไม้ถ้าบ่เป็นไม้งิ้วก็สิไม้แก้วแหละพี่น้อง นี่ แต่ว่ามันบ่แม่นของแท้เนาะมันเป็นของเทียมนะคะ คลิปนี้สิให้เบิ่ง ป้าเม้าเฮ็ดเวียกแล้วบรรยายไปป้อ เขามาเบิ่งมาชมแหน่เด้อพี่น้องเด้อถ้าบ่มีผู้ใดเบิ่งนี่เดี๋ยว สาว แพงสิบ่ให้ข่อยเก็บภาพอันข่อยเฮ็ดเวียกได้นี่โอ้ย เย่ได้พี่น้องเอ้ย ป้าเม้าก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมแหน่เนาะว่าป้าเม้า เฮ็ดหยังหั่นนะ เขามาเบิ่งมาชมแหน่เด้อพี่น้องเด้อเพื่อให้ ยอดวิวดีๆมีรายได้เนาะพอได้ ตื่มกันเนาะพอได้ใส่ได้ซอยได้เลี้ยง ปากเลี้ยงท้องนะพี่น้อง เพราะว่ารายได้ที่ได้มาสาว แพงเพิ่นก็แบ่งปันนะพี่น้องเนาะ แบ่งปันป้าเม้าแน่แบ่งปัน คนที่ว่า ร่วมกันนะพี่น้องคือจานขิดเพิ่นก็แบ่งให้เนาะในมื้อน่ะก็ได้น้อยเพิ่นก็ให้น้อยพี่น้องน้ำใจ คันเฮาได้หลายเพิ่นก็สิให้หลายขึ้นนะสาว แพงเพิ่นก็เป็นคนมีน้ำใจเนาะเพิ่นก็เบิ่งทุกคนนั่นแหละเนาะพี่น้องตามความเหมาะสมเนาะ ตามความเหมาะสมอัน ที่มีรายได้ส่ำใดส่ำใดหั่นแหละเนาะ ป้าเม้าก็ เบิ่งกันไปดูแลกันไปพี่น้อง กับน้องสาวเนาะสาว แพงก็เป็นน้องสาวป้าเม้า ป้าเม้าเป็นเอื้อยเนาะก็ต้องแบบนี้แหละพี่น้อง ตอนนี้ก็จะไปเขา โอ้คลิปนี้ก็ยาวสมควรแหละเนาะพี่น้องเนาะยาวสมควร เอาล่ะ เหลือขั้นตอนสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะท่านผู้ชม ป้าเมาก็จะ พามาเบิ่งมาชม ป้าเมาจะติดตะเคาะ ขั้นตอนสุดท้าย คลิปนี้ก็จะเบิ่งยาวเติบนะพี่น้องยาวสมควร ลมพี่น้องลมหนาว หนาวเติบ เก็บได้อยู่ ข้างในนะพี่น้องเนาะ เก็บสดได้ จะได้งามและเรียบร้อย ตัวเมียเนาะติดตัวเมีย ตัวผู้ตัวแม่ มาเกาะกันยังมีผู้มีแม่ <laughs> ผู้แม่ก็คือผู้หญิงผู้ชายเลยพี่น้อง ถ้าขาดตัวหนึ่งไปมันก็เสวีเลยเนาะ <laughs> เอ้ยอยู่ผู้เดียวก็ยัง มีรายการเว่าให้พี่น้อง FC ได้หัวเนาะ มาเกาะกันยังมีคู่ มาเงือดป้าเมานี่บ่มีคู่กับโพดได้ยังวะ อุ้ยขายบกขาดพี่น้องเอ้ย เว้าเล่นๆให้พี่น้องได้ฟังได้ชมเนาะ วันนี้ก็เลือกคู่ข้างในพี่น้องคู่ในคู่นอกแล้วแหละเนาะ เอาก็จะมาเกาะเบิ่ง ตำแหน่งสิตกอยู่ไสเนาะข้างใน นี่ เอาก็จะมาใส่ตัว ผู้ก่อน ตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้นี่ตัวผัว ตัวแม่นี่ตัวเมียเนาะมาเกาะกัน เบิ่งคลิปแบบสบายสบายเนาะ นี่เหลืออีกตัวหนึงบัดนี้ ต้องเอายาวหลายมันสิของเนาะ เราก็จะจับ ตรงๆว่า จับตึงๆเนาะพี่น้องแล้วก็ตำแหน่งตกไสเนาะ สิได้ฮู้ตำแหน่งว่า เกาะตัวนี้ตกไส นี่ โอ้ลมขนาดพี่น้องลมขนาด เอาละเยียบห้อยพี่น้อง เยียบห้อยแป๊บ นี่ เรียบร้อย ซิ่นไหมลาวเฮา นี่เนาะพี่น้อง งามบ่ ไส้มันนี่ เอาขึ้นแบบนี้ เวลานุ่งแล้วมันสิพอดีเนาะพี่น้องเนาะ เวลานุ่งแล้วมันสิพอดีเด้อ แต่ตอนที่เฮาบ่ทันนุ่งมันก็สิเป็นเบี่ยงๆ ขึ้นจักหน่อยเนาะ เอาคลิปนี้ก็ยาวสมมาพาควรเติบเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งป้าเม้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน หยิบผ้าหยิบแพร แล้วก็ป้าเม้าสิบรรยายไปพร้อมเนาะ ฟังป้าเม้าบรรยายไปพร้อม แล้วก็สิ่งใดที่บ่เหมาะสมหรือว่าผิดพลาดก็ประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเว้าสิ่งใดที่ว่าผิดใจ FC ก็ขอโทษเด้อเนาะ ก็ขออวยชัยให้พรพ่อแม่พี่ป้าน้าอาจงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะ ขอให้ร่ำให้รวย คิดการงานสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อ ทุกๆ ท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชม แล้วก็ขอขอบใจเนาะ ภาษาลาวเฮาขอขอบใจตลอดมาเนาะ ที่เบิ่งที่ชมทุกๆ คลิปพี่น้อง แต่คลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่า สำบายดีเด้อ พ้อกันคลิปหน้า สำบายดี